อาตมาคอยประกบด้วยนะ มา สวัสดีทุกคน ตอนนี้ผมกำลังพา พี่สองคนเนี่ยผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยเกิดอาการโรคประหลาดพี่ จะมีอาการชักแบบ พอไปเจอจุดที่มีผี หรือว่าศพเนี่ยเขาจะมีอาการ พี่มางี้เลย ขึ้นไปบนเมรุเลย
ใช่ไหม
ไอ้อ้วนเอ็งขึ้นไปรอฝั่งนู้นไปบนเมรุนี้บนเข้าฝั่งนี้ฝั่งนี้เลย
ก่อนนั้นก่อนนั้นก่อน
นี่นะฮะ
ไม่เลย
นี่นะฮะ ฝากแชร์ด้วยนะครับฝากแชร์เพราะว่าไม่ได้ไลฟ์มานาน Facebook น่าจะโดนปิดกั้น ไอ้หนูขึ้นไปรอข้างบนเลย ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย น่ากลัวนะครับทุกคนคอยสังเกตให้ดีนะเริ่ม
มา
แย่แล้ว มกมึงมาช่วยด้วย เริ่มไม่ดีนะครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ตรงหน้าเมน อยู่ทางนั้น ผมอยู่ตรงหน้าเมนนะครับ ผมจะพามาจุดที่ว่า มีการ เสียชีวิตมากสุดก็คือการเผาเนี่ยครับทุกคน พี่รู้สึกไงไหม หนูรู้สึกไง สองคนเนี่ยพี่เป็นไงตอนเนี้ย
ตอนนี้สั่น
สั่นใช่ไหม
ไม่ได้สั่นกลัวนะสั่นเอง
สั่นเองยังไง
คือมือมันสั่นตัวมันสั่นเองอะ
ไปมึงคอยฝากตรงนั้นนะ คอยฝากตรงนั้นไว้อยู่ตรงนั้นแหละ
ฝากไว้
มกเปิดเตาด้วยตอนนี้ ผมกำลังจะเปิดเตาเข้ามาใกล้พี่เข้ามาใกล้ เว้ยเข้ามาใกล้เลยครับอ่ะ ผมกำลังจะเปิดเตาเผาศพนะ พี่เป็นไงไหม
สั่น
ไอ้หนุ่มเป็นไงไหม ตอนนี้อาการไม่ค่อยจะดีนะครับ เปิดเลยมกเปิดเลยข้างล่างด้วย ชายน่าจะแย่แล้วเฮ้ยระวังตัวผู้ชายด้วยนะทุกคน เจ๊เป็นไงไหม
สั่นเหมือนเดิม
เจ๊เข้ามาใกล้ๆเลยเจ๊เลยเข้าไปใกล้ๆเลยเข้าไปใกล้ๆเลย
ผู้ชายการออกมาตัวผู้ชาย
ตอนนี้แย่แล้วแย่แล้วแย่
ตัวผู้ชายการออกมา
แย่แล้วแย่แล้ว
ตัวผู้ชายการ
ตอนนี้แย่แล้วทุกคนแย่ ไอ้มกดูวัน แย่แย่แย่แล้วแย่แล้ว เนี่ยทุกคน
เรียนว่าการออกมาการออกมาอาม
มกอาม ถือลุงด้วยถือ
การออกแล้วการออก
มกขยับมังนะเฮ้ยขยับให้ไปนะหัน จับเฮ้ย จับ
การออกแล้วการออกแล้ว
ดึงมาขึ้นมา
การออกนะการออกนะ
มันไหวไหมไหวไหมไหวไหม เหี้ยกูว่าไม่จะไม่ไหว หมาหอนเหี้ย
จับไว้นะ
จับไว้จับไว้จับไว้
เราแข่งกันก็แข่งกัน
เฮ้ยมึงทงเก่งเอาเก่งเก่งก็รู้ไอ้เหี้ย เฮ้ยกูว่าเอาทีละคนไม่กูว่าไม่ไหวว่ะ กลับมา
ครับ
พาไอ้หนุ่มนี่ลงไปล่างก่อน
เอาไปเอาไป
ไป
ไป
ไอ้หนุ่ม ไปมึงพยุงลูกพี่ไปก่อนไปตะมามาช่วยคนนี้มาเลย จับไว้เฮ้ยบังคับให้นั่งเลยไหมให้นั่งตรงเตาเลยในข้างล่าง มองช่วย มองเอาใส่
จับไว้
สิ้นพันเลย
จับไว้
พัน
จับไว้
พันไว้
ไว้จับไว้นะ
มัดผมเลยมัดผมเอามัดผมเลย มัดที่ผมเลย ไม่ไหวเว้ย มาทีสองคนคนมาน้อย
ไว้จับไว้นะไว้
กูทำไม กูถาม
มัดผมเลยมัดผมเลยมัดผมเลย
กูถามมึงมายุ่งกับกูกันทำไม ฮะ
ประมาณ
ไม่ได้ทำไม
ไอ้หนุ่มมาช่วยหน่อยดิมึงให้ไอ้นั่นมันนั่งไอ้มาช่วย
ถามว่ามึง มายุ่งกับกูทำไม
เฮ้ยแต่มา
ฮะ ฮะ
เลยมาเลยเอาไปนอนเลยนอน
มายุ่งกับกูทำไม มายุ่งกับกูทำไม
เอาเสื้อลงหน่อย
ถอดเสื้อถอดเสื้อหน่อยถอดเสื้อหน่อย
มายุ่งกับกูทำไม
เสื้อ
ฮะ ฮะ มายุ่งกับกูทำไม
ให้นอนให้นอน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 ง่ายง่าย
มายุ่งกับกูทำไม
นะโม
คุยเลย
ช่วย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 
คุยเลย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
ยุ่งกับกูทำไม
สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
มายุ่งกับกูทำไม
มกเอานะโมใส่ขันใส่ขันเลยกันนะโมตัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธกา
กูถามว่า
ไอ้กล้วยเหงื่อแตกแล้วไอ้เหี้ย
มึง มายุ่งกับกูทำไม ไม่
โอ้ยเบยก็ข้าวแล้ว
กับกูทำไม
จับไว้นะ จับไว้นะ ไว้อย่าปล่อยไว้อย่าปล่อย
ขนแกลุกเลยว่ะ
อยู่เฉยไว้อยู่เฉย
ขนลุกเลยแก
ไม่เหงื่อมึงแตกมากเลยทุกคน
ไว้อยู่เฉย
ตอนนี้ผู้ช่วยผมเหงื่อแตกไม่รู้ว่าเหี้ยผีอยากเข้าไม่เหี้ยไม่ไหวนะ มก
ไว้ตั้งที่ตั้งที่อยู่เฉย
มึงยุ่งกับกูทำไมกัน
สบายอารมณ์
มึงยุ่งกับกูทำไมกันกูถาม ฮะ
ไปปะจะไม่ กูจะมาสองคนไม่ไหวเว้ย
ที่สอง เบาลงแล้วเบาลงแล้ว เบาลงแล้ว เบาลงแล้วเบาลงแล้ว เบาลงแล้ว เบาลงแล้วเบาลงแล้ว
ให้อยู่นี่เลย
เบาลงแล้ว
เงียบเงียบ โมโมอันนั้นมั้ย ไม่ไม่ต้อง นั่งเลยนั่งนั่ง
นั่ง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  นั่ง ไม้ระวังนะ ไว้จะไว้ไว้ไว้จะไว้
ไอ้หนูปล่อยขาหนูทำได้ไหมให้หนู เอาน้ำเอา มึงอย่าชักต่อนะ ปล่อยเลยนั่นเลย
ไปเลยเหรอ
ค่อยๆหายใจนะพี่
ดีแล้วดีแล้วพี่จ๋า โอเคพี่ ทุกคนอย่าเพิ่งวางนะเหลืออีกคนหนึ่งอันนี้แค่ตัวอย่างแต่ผมบอกก่อนว่าไม่หมดนะถึงพรุ่งนี้ก็ต้องมาอีกเพราะเยอะมากคนเนี้ย พาไปที่รถเลยไปรถที่รถเลย ไป
มีใจยัง
ไป
มีใจยัง
ที่รถเลย
ลุกแรงเขา
ลุกไหวไหม
พาผู้หญิงขึ้นมาแทน
ลุกไหวไหม
ลุกไหวไหม
แรงแล้ว
ใจเย็นนะ
ไหวไหมไหวไหมไหวไหม
ลุก
ฮะไปนั่งในรถเลยไปนั่งรถหลังรถเลยสั่นแย่เลยแย่เลย
ไหวไหม ไหว
แย่เลย
เอา
ไหวไหมไหวไหมค่อยๆค่อยๆค่อยๆสั่นแล้ว
ค่อยๆก้าวนะ
สั่นแล้วสั่นแล้ว ไป
มีใจยัง
ค่อยๆ ไหวไหม
มีใจยัง
เย่เย่เย่
มีใจยัง
ไม่มีแต่มามึงไม่ต้องไปพูด แค่พยุงอย่างเดียวพอ
ครับ
ไปเพลียหมดแรงหมดแรงไปนะค่อยๆระวังนะอ้วน ทุกคนแบบน่ากลัวมากผมบอกเลย เหลืออีกเคสหนึ่ง มึงพาลูกพี่มึงขึ้นมา แย่เลยแย่เลย แย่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 เลยแย่เลย แย่ครับ เนี่ยสองคือที่ ผมพามาสองคนเนี่ยเพราะว่าสองคนเนี่ยเป็นโรคประหลาดเหมือนกันเลย เวลาเขาไปเจอสถานที่มีศพเยอะๆมกมึงระวังดิหรือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะๆเนี่ยเขาจะมีอาการชักเกร็ง ซึ่งหมอวิทยาศาสตร์บอกนะไปมาหมดแล้ว พี่ผู้หญิงคนนี้ที่แย่นะคนนู้นนะเป็นมา10 กว่าปี คนนั้นเป็นมา10 กว่าปีฮะตอนนี้เพลียแย่เลยหมดแรงหมดแรง คนเนี้ย เป็นมา10 กว่าปีทุกคน แต่ว่าผมต้องช่วยเขาเนี่ยน่าจะเป็นระยะเวลาประมาณ10 วันส่วนไอ้หนุ่มนี่เป็นมากี่ปีนะ ไอ้หนุ่มเนี่ย
5-6
5-6 ปีส่วนไอ้คนเฝ้าก็ชักเหมือนกันนะฮะไอ้นี่ก็ชักแต่ไอ้นี่ชักเพราะโรคแต่อันเนี้ยไม่ได้ชักเพราะโรคอันนี้ชักเพราะสิ่งที่เหนือธรรมชาติเอามกขาไปทางนั้น ให้ไปนั่งคอมนี่กัน นั่งบน นั่งทับเลยนั่งทับศพเลยมองขอใส่สิ่งพัน เก่งแล้วเก่งแล้ว ล่าง ทางกล้องมันก็ไม่เรื่องเลยต้องนี้ เฮ้ยมาช่วยนี่คนเร็ว ช่วยอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไร
ยืนใกล้ๆยืน
ต้องมีน้อยนะ น้ำเดี๋ยวใส่สิ่งจับเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวมันต้องใช้ เอาขันที่ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอาน้ำใส่ขันเลยขันนี้ ระวังไฟด้วยนะ
วางทูบหมดต่อยนะ
หมา
น้ำมันต์เนี่ย
เก็บเลยมา
เอา อ้วนอ้วนอ้วนเก็บถัง ตามเดินตาม
นั่งได้ไหม นั่งได้ข้าง นั่งนั่ง นั่งไปก่อน เอาผ้าพันหัวผ้าเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ไม่ต้องพันเก็บไว้ เก็บไหมเนี่ยเป๋าเว้ย
คือวิธีการช่วยเหลือเคสสองเคสเนี่ย มันเป็นแบบนี้ทุกคน ผมจะต้องพาเขาไปในจุดที่มีพลังงานเยอะๆ เช่นเมรุเผาศพ ป่าช้า หรือจุดที่ว่ามีคนตาย ถ้าเข้าไปแล้วเขาไม่มีอาการเกิดขึ้นเนี่ย แสดงว่าเขาหายปกติแล้ว แต่ถ้าเข้าไปแล้วยังเกิดอาการอยู่ แสดงว่ายังไม่ปกติ ต้องใช้เวลาประมาณ 7 ถึง 10 วัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาดูต่อว่าเขาจะมีอาการอีกไหมนะ ฝากกดแชร์ด้วย และถ้าใครเจอโรคประหลาดเหล่านี้ไม่มีที่พึ่งนะครับ แนะนำมาหาผมได้ ไม่ได้เสียเงิน อย่าไปเชื่อปากใครว่าต้องเสียเงินเสียทองนะครับ คนที่มาหาผมเท่านั้นถึงจะรู้ว่าไม่ได้เสียเงินเสียทองนะครับ ขอบคุณครับ